สวัสดีครับทุกคนอยู่กันที่มะนิลานะครับ ประเทศฟิลิปปินส์ เราก็พามาดูกับชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบธรรมดาจริง ๆ นะครับ ของนักดนตรี อย่างพวกเราเวลา on tour เช่น เวลา on tour มาที่ประเทศฟิลิปปินส์เราจะกินอะไรในทุกๆวันคำตอบคือ มื้อหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่เลยครับ Jollibee ครับ Jollibee นะครับก็คือเป็นเจ้าผึ้งตัวสีแดงๆนี่แหละครับ ช่วยชีวิตเรามานักต่อนักแล้ว ไม่ว่าจะไปที่ไกลที่ใกล้ขนาดไหนที่กันดารเดี๋ยวเข้าปั๊มปุ๊บเจอ Jollibee นั่นแหละ คือมื้อที่ปลอดภัย และก็ร้านนี้ครับไม่ธรรมดาครับ ขนาดผมไปทำงานที่นิวยอร์กนะครับ กลางไทม์สแควร์เลยเนี่ยที่นิวยอร์กเนี่ยก็มี Jollibee เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นร้านที่ชาวฟิลิปปินส์ภูมิใจ แล้วก็กินได้อย่างสบายใจนะครับ
สำหรับร้าน Jollibee นะครับก็จะมีเมนูเด็ดอยู่ที่ไก่ทอดแน่นอนครับก็จะมีไก่ทอดหลายๆแบบนะฮะมีเครื่องเคียงที่เป็นข้าวครับฟังไม่ผิดนะครับเป็นข้าวจริงๆนะฮะ
Jollibee นะครับก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของคนที่อาจจะไม่ได้คุ้นอาหารท้องถิ่นมากอย่างเรา ไม่ได้คุ้นมากเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเลือกกินนะฮะแต่ว่าหมายถึงว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็อย่างหนึ่งครับวันนี้ไม่ได้บูลลี่นะฮะก็คือที่นี่เนี่ยเขาจะมีวัฒนธรรมอาหารอยู่อย่างหนึ่งเรียกว่าป๊อกแป๊ก food นะครับ ซึ่งมันคืออาหารรีไซเคิลเป็นข้าวแกงที่ทำมาจากอาหารที่เก็บจากขยะอันนี้ฟังไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเล่าแยกต่างหาก แต่ว่าคลิปเนี่ยจะคุยฟังว่าทำไมหลายๆคนผมแล้วก็คนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยเวลามาที่ฟิลิปปินส์เนี่ยมักจะร้องขอกิน Jollibee นะครับ ก็คือหนึ่งคือมันเป็นเมนูที่แน่นอนเห็นตามภาพชี้มาปุ๊บสั่งแล้วได้ตามนั้น แล้วก็มีความสะอาดปลอดภัยค่อนข้างที่จะนิ่ง มีมาตรฐานไว้ใจได้นะครับ หลายคนก็นึกถึง แมคโดนัลล์หรือ เค เอฟ ซี ก็เป็นประมาณนั้นเลยครับ นี่ก็สั่งเป็นโค้กซีโร่มานะครับ ก็เป็นซีโร่แบบส่วนผสมแบบของเขานะครับ ก็เหมือนกับทุกที่ที่อาจจะรสชาติอาจจะไม่เหมือนกันทุกที่นะครับ อ่ามาแล้วนะครับ สิ่งที่ได้นะฮะ เซตนี้ที่ผมสั่งไปเป็นเอ่อไก่ทอดสองชิ้นนะครับร้อนจีเลยแล้วก็มี อันนี้ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์นะ อันนี้คือข้าว คนที่นี่กินข้าวนะครับ แล้วก็สิ่งที่พิเศษอย่างก็คือน้ำเกรวี่ครับ น้ำเกรวี่เนี่ยคนอาจจะคิดว่า เอ้ย มันจะพิเศษยังไง พิเศษอย่างนี้ครับ ก็คือเขาให้มาแทนซอสฮะ คนที่นี่ไม่ได้กินซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศ แม้ทั้งซอสมะเขือเทศนะฮะ ต้องขอเพื่อมากินกับเฟรนช์ฟราย แต่สิ่งที่เขากินจริงๆกับข้าวกับไก่ มันจะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ อาหารที่เรากินเช่น เป็นข้าวราดแกงแล้วมีเนื้อนะครับ แบบนั้น นี่ก็เป็นทูน่าพาย สนนราคานะครับ อยู่ที่ชุดนี้สองร้อยนะครับแล้วก็เครื่องเคียงต่างๆ สี่สิบเจ็ด ห้าสิบ นะครับรวมทั้งสิ้น สองร้อยเก้าสิบเจ็ดเปโซคูณ ศูนย์จุดหก นะครับค่าเงินในวันนี้นะฮะกรกฎาคมหกเจ็ดก็ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท นี่นะครับ ข้าว ไม่ใช่ขนมปังหรือแซนด์วิชนะครับหรือแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ ข้าวจริงๆฮะแล้วก็ น้ำเกรวี่ นะครับ วงทวนนะครับไม่ว่าจะมาสักกี่รอบนะครับ สุดท้ายนะฮะจะสรรหาสิ่งต่างๆมากมาย บางครั้งไม่กล้าเสี่ยงครับ Jollibee นี่แหละคือคำตอบ นี่ ไก่ จิ้มน้ำเกรวี่ แต่รสชาติที่หาไม่ได้ที่ไหนนะครับเนี่ย นี่ครับลักษณะไก่ ผักลงด้วยใบซิลิ อ่านี่นะฮะ ข้าว แกะมาก็จะเป็นแบบนี้ ข้าวข้าว ไม่ถึงกับเป็นข้าวปั้นนะฮะ ก็เป็นข้าวที่อ่าตักแล้วก็กรอบๆบีบให้มันเป็นรูปเป็นทรงนะครับ ใส่อยู่ในห่อนะฮะ เป็นการ กินที่ ผมว่ามีความเป็น culture ของเขา มากๆเลย อย่างนะฮะเวลามาที่นี่ฮะไม่ว่านั่งแท็กซี่ หรือว่า นั่งร้านอาหาร ใครที่ชอบ เก้าสิบ สองพัน นะครับเพลงที่นี่ยังอยู่ในลักษณะวนเวียนอยู่ ในแบบนั้นอยู่นะครับแม้ทั้งเป็นศิลปินปัจจุบันนะฮะก็ยังมี sound แบบนั้นอยู่ ก็เรียกว่าเพลินเลยครับถ้าอยู่ที่นี่ อาหารที่นี่ครับอาจจะ เรียกได้ว่า ดูใจเย็นกว่าที่เมืองไทยอยู่พอสมควรนะฮะ แต่ว่านี่ดูครับเวลาเขาทอดมา ควันฉุยนะครับ คือนอกจาก สั่งอาหารแล้ว รอทานนะฮะ พออาหารมาปุ๊บต้องรออีกฮะ เพราะมันร้อนมากมันพร้อมมากครับ อาจจะเรียกได้ว่าออกมาในเวลาที่พร้อมจริงๆ ยังไม่อิ่มนะครับแต่ว่าจะไป กดน้ำเกรวี่ อ้าว เอ๊ะไม่มีฮะ อืม อร่อยนะครับน้ำเกรวี่ราดข้าว
ตรงซุ้มซอสนะฮะ อย่างเวลา ฟาสต์ฟู้ดก็จะมีซุ้มซอสฮะ นี่เป็นซุ้มน้ำเกรวี่ฮะ วันแรกนะครับ ที่เราพาสมาชิกมา ก่อนหน้านั้นผมมาที่นี่อยู่แล้ว แต่ว่า สมาชิกเราเพิ่งเคยมาครั้งแรก มากินปุ๊บเดิน ไม่กลับมากินทันที เดินวนไปวนมาหา อ๋อ หาซอสมะเขือเทศกับซอสพริก นี่ครับที่นี่เขาไม่มีครับ เขาเป็นน้ำเกรวี่ครับที่กินกับไก่ แต่ว่า เรียกหาได้นะครับ แบบนี้ เอามากินกับ เป็นฝ่ายครับ แต่ผมก็ชินแล้วล่ะ กินทุกอย่างกับเกรวี่ ใครที่มาที่นี่ครับ ผมว่า จะเห็น ร้านเนี้ยเยอะ น่าจะเยอะพอๆกับ ร้านสะดวกซื้อนะ แล้วก็ เพื่อนๆคนที่นี่เขาชอบกินไก่มากครับ ไก่ทอด อร่อย นี่ฮะ คนไทยอย่างเราบางทีก็ไม่พอครับ ขอมาเพิ่ม ไก่กรอบมากๆเลย กินรู้สึก อุ่นใจปลอดภัย เดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสครับ จะพาไปกินร้านหนึ่ง ซึ่งเขียนถึงบ่อยมากเลย ในหนังสือต่างๆ ชื่อร้านมังอินาซานครับ เป็นร้านที่บ่งบอกถึงความชอบชอบกินข้าว ของเพื่อนๆที่นี่ เป็นไงรู้ไหมครับ ก็คือ มังอินาซานเนี่ย เป็น เหมือนบุฟเฟ่ครับ เพื่อคนอาจจะคิดว่าเออ ก็เป็นบุฟเฟ่อะไรไก่ย่างไก่ทอด เปล่าครับ เป็นบุฟเฟ่ข้าวเปล่าครับ ไก่ย่างไก่ทอด หนึ่งชิ้น ให้มันตั้งแต่แรก แล้วจะมีคนถือ กระติกนะตักข้าวเปล่าให้ กินได้เท่าที่ต้องการนะครับ บุฟเฟ่ข้าวเปล่า Unli rice ครับ ที่นี่ก็เรียกว่าอย่างนั้น เรียกว่าไม่เหลือซากก็ได้มั้งครับเนี่ย อืมฮะ ฉายชัดๆนี่ จะติดเหลือง YouTube ไหมเนี่ย ความโหดร้ายของโลก เรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นมื้อใหญ่มื้อเล็ก มื้อสำคัญหรือไม่สำคัญเท่าไหร่ Jollibee ก็คือคำตอบเสมอ นะฮะ อันนี้อยู่ติดกับโรงแรมที่เราพักเลยครับก็อยู่ในปั๊มนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอาหารหลักนะครับ ของพวกเรา นักดนตรี เสมอเลยกับ Jollibee
นี่ก็กลับเข้าโรงแรมแล้วนะครับ นึกถึงช่วงเวลาของการออกทัวร์คอนเสิร์ต ซึ่ง มักจะได้โรงแรมในที่ต่างๆบางทีก็แปลกๆนะครับ แล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่ทุกคนอยากฟังมากที่สุดเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ เรื่องผีครับ ต้องตั้งหลักกันเยอะหน่อยนะฮะ เพราะว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ทัวร์มาเนี่ย ไม่รู้ว่าเจอมากี่รอบแล้ว แล้วก็รอบไหน ของปลอม รอบไหนของจริงนะครับ ติดตามครับจะทยอยเล่า จากนี้
ติดตามพวกเรากันต่อได้ที่ Facebook YouTube และ ไอ จี TuanThailand นะครับ เจอกันครับ